ครับวันนี้เราก็แวะมาเยี่ยมพี่วัชระนะครับพี่สวัสดีครับผม
อ่า ครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เห็นว่าตัดทุเรียนอยู่ สามสี่ วัน
ก็หลายวันอ่ะสี่วันละ
แล้วไม่ไปไหนสักที
ไม่ <laughs> จะไปไหน
<laughs> มันเป็นยังไงพี่มันได้วันละกี่ตันเราถึงตัดหลายวันแล้วกัน
ก็วันต่อวันสิบกว่าตันอ่ะมันไม่ไหวเด็กไม่ไหวขึ้นไม่ไหวต้นสูง
ตัดวันละสิบกว่าตันตัดมาสี่วันแล้ว พรุ่งนี้เห็นว่ามีไปแปลงไหนอีก
ไปแปลงคอมมะลิ
ของมะลิแล้วแปลงเนี้ยมีอีกไหม
แปลงนี้ไม่มีแล้วต้องรอมีสองต่อไปอันนี้แค่มีแรกไง
โอ้มีดแรกนี่ตัดทุกวันนะสี่วันติดวันละสิบกว่าตันพรุ่งนี้ย้ายไปตรงคลองมะลิ
ทุกวัน อ่าคลองมะลิ
อันนั้นก็ต้นใหญ่เหมือนกัน
ก็ที่เห็นแหละก็ใหญ่ก็ยี่สิบปีแล้วมั้ง
แปลงนั้นประมาณได้วันละกี่ตันอีกพี่
ก็น่ะก็พอๆกันมันไหวแค่นี้แหละ
ก็พอกัน เพราะเพราะว่ากำลังตัดของเราอะได้ประมาณแค่วันละสิบกว่าตัน
อ่า มันมันมันมีมีตัดได้แค่นี้
อ๋อก็คือเป็นทีมตัดของลูกหลานเราเอง
อ่าลูกหลานเราเองก็มีมีมีอยู่จำนวนแค่นี้มันก็ตัดได้แค่นี้แหละ
อ๋อ อ๋อก็คือไม่ได้เร่งว่าวันเดียวต้องรูดให้หมด
อ่าอ่า อ่าอ่าไม่ต้องไม่ต้องก็ตัดกันไปเรื่อยๆ
อืมแต่วันนี้เราเห็นลูกพี่พัชระก็คือลงกล่องหมดเลยนะ
ก็ค่อนข้างจะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่อนข้างเยอะ เมื่อวานเจอพี่ผู้หญิงบอกว่าปีนี้ดกกว่า
อ่าปีนี้ถือว่าค่อนข้างดก
ทำไมพี่มันแปลกไปกับเพื่อนล่ะเพื่อนเขาไม่ค่อยดกกันมัน
ก็ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ก็ก็ใช้ปุ๋ยใช้ ปูนน้ำอะไร
เออเอออ่าใช้อ่า
ลาดโคน
อ่า อ่าโปรแคลลาดโคน แล้วก็กินแคลแม็ก
แล้วก็ กินแคลแม็กหวาน
อ่ะยังกองอยู่งั้น
หวานทุก ประมาณ
กี่ครั้ง
รอบใบอะรอบใบหวานประมาณมาสามสามถึงสี่ครั้ง
ต่อต่อปีเรา
ต่อปีต่อปีเพราะเพราะเรามีเวลาทำแต่แค่นี้
อ๋อ อ่าอ่า
เพราะมันต้องไปสลับกับปุ๋ยบังไอ้กินแคลแม็กมันมันมันสลับกันไปสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้
อ่า สลับกับปุ๋ย อืม
ก็เลยรอบครั้งละประมาณสองโลสองโลเศษสองโลแหละ
ต้นเป็นสิบสิบปีนะใส่สองโล
อ่ะสองโลต่อครั้ง
แต่ว่าเราใส่บ่อยอยู่
ใส่บ่อยอยู่ก็ประมาณสี่รอบ
อ๋อ
พอเวลาเรามีใส่แต่แค่นี้แล้วก็ต้องเป็นปุ๋ยบังอะไรบังสลับไปสลับมาอยู่อย่างนี้ไง
อ่าอ่า ปุ๋ยก็ดูแลสูตรปกติไป
ก็ก็ปุ๋ยก็
เพราะว่าพี่วัชระยังไม่ได้เจอสิงห์ใหญ่เรานะ
ยังยัง
มาไม่ทันกันเออ
มาช้า
มาช้า
มาช้าอะไรก็เล่นเคมีไปก่อน
เล่นเคมีไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยดูแลไปนะครับ
สิงห์ใหญ่ใส่ได้แค่ผลเดียวแล้วก็เออไม่ทัน
ผลเดียว ไม่ทันไปใส่แป้งคองมะลิเนาะ
นะก็ใส่ใส่ใส่ทุกแปลงแปลงนี้ก็ใส่
แป้งนี้ใส่เหรออ๋อ
ใส่ใส่ใส่ก็ได้รอบเดียวไง
ได้รอบเดียว
มามันอากาศปีนี้มันมันทำยากมันไม่โตเพราะว่าอากาศมันบีบมันร้อนจัด แล้วมันแก่เกินอายุเอ้ยแก่เร็วกว่าประมาณ
อืม
ยี่สิบกว่าวันเกือบเดือนอ่ะธรรมดามันต้องไป พฤษภาวันที่สิบ
ร้อยสิบ อ๋อ
วันที่สิบขึ้นไปถึงจะจะจะแก่จริง
ก็ปฏิทินที่เขาแจ้งกันไว้เนาะประมาณสิบพฤษภานี้ก็จะมีสุดท้าย
นะ อ่าประมาณ อ่า
แต่ว่า
อันนี้มันแก่เกินแก่เร็วเพราะถูกอากาศความร้อนบีบ
มันแก่เกิน บีบแล้วก็แป้งเนี่ยมันผ่านไปเลยแป้งสามห้า
อ่ามันผ่านมันคือมันผ่านหมดแต่มันผ่านหมดแล้วแต่นี่
สีก็มา
ทรงไม่ไม่โตไม่พอ
อ่าคือพืชไม่ดูดนะดูดอาหารแล้วล่ะตอนเนี้ย
เพราะอายุมันสั้น
อายุมันสั้น
อายุมันสั้นกว่าปกติ
หลายคนไม่รู้พยายามเบ่งอยู่นั่นแหละ
เบ่งไม่ขึ้น
มันเบ่งไม่ขึ้นนะสิเพราะว่าจังหวะมันไม่ได้แล้วมันร้อน
เบ่งไม่ขึ้นเบ่งไม่ขึ้น มันร้อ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 นมาก
อากาศร้อน ทีนี้
ความชื้นไม่พอ
อืมทีนี้เรา มี เอฟ ซี พี่วัชระติดตามมาแล้วบอกว่าพี่วัชระไม่ปัดดอก
อ่ะไม่ปัดดอกไม่แกะหมวก
ไม่แกะหมวก ลูกมันจะเป็นยังไง
อ่าก็ก็สภาพที่เห็นก็ไม่มี
อ่ะเปอร์เซ็นต์เลยกันเขาชอบถามเปอร์เซ็นต์หนามจีบ
หัวจีบมีไม่น่าจะถึงเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ เอฟ ซี
อ่า
แล้วแล้วเราไม่ไม่ปัดดอกแล้วมันติดเยอะไหมต้นเราอะ
เยอะมากเยอะมาก
เพราะว่าพี่ผู้หญิงคุยแล้วว่า ปีนี้มันติดมหาศาลมาก
ติดติด เยอะมากเลย
ติดเยอะมากแปลงวัชระนะแล้วมันเป็นต้นต้นใหญ่
ลำใหญ่
นะอันนี้คือเราเห็นลูก
ก็ก็เอาแต่งกันแทบไม่ไหวอ่ะแต่งลูกทิ้งอ่ะไอ้ลูก
เออก็คือหมวกที่เราไม่ได้แกะเนี่ยเรามา
มาเอามาตอนแต่งลูกลูกไหนที่เราสวยแล้วก็แต่งด้วยงัดหมวกออกด้วย
ตอน อ๋อทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
คือไม่ต้องรีบมาแกะหมวก
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาแกะมาแกะเดี๋ยวไอ้ลูกไม่สวยเราก็เสียเวลาแกะเปล่าๆ
เออใช่คือแกะไปแล้วไม่สวยเสียเวลา
อ่าเสียเวลา
เอาแล้วพี่ไม่ได้กลัวว่าเพี้ยไฟเข้าไปแอบไปอะไรอยู่ไง
ก็ไม่เห็นมันมีก็นี่มีไหมล่ะอ่ะหัวจีบดู
<laughs> แต่มันสวยนะ
มีไหม อ่ะดูหัวจีบมีก็มีนิดเดียว
คือถ้ามีไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะโอเคแล้ว
อ่า ก็ก็ แทบไม่เห็นน่ะ
ไม่สวยๆกันเลย ข้างบนเรามองไม่เห็นละตรงนั้นแต่ว่าตรงข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นหัวมัน เอฟ ซี มันก็สวยๆอยู่เห็นไหม
น่าสวย แต่นี่ไม่โตเท่านั้นเอง
มันไม่โตคือไอ้ไม่โตเนี่ยเป็นทุกแปลง
อ่า
ไม่ใช่เฉพาะของเราแต่ข้อดีของพี่วัชระคือได้ดกมาก่อน
อ่าเป็นแปลง ดกคือปีนี้ก็ดกก็ถือว่าดก
ได้ดกมาเออ
เพราะว่า
ครับ กล้องแพนไกลๆจะได้เห็นภาพรวมว่า อันเนี้ยมัน เราจะตัดถึงกี่โมงที่ว่าขนกันมาหมดเนี่ยสิบกว่าตัน
ก็ เอาแค่เกือบเกือบมองไม่เห็นน่ะ
คือเอาเอาคือ
เอาแค่เออแค่มองรู้ว่าแก่หรือไม่แก่เท่านั้นเอง
คนตัดมองไม่เห็นแล้วก็ลงมา
ก็ ก็ก็ก็พอ
เพราะว่าเรามาก็สามสองสามวันนะ
อ่า
มาดูตัดไม่เสร็จสักที
เสร็จยัง
ไม่เสร็จสักที
เพราะว่าน่าจะคอมมะลิวันเดียวไม่น่าเสร็จน่าจะต้องสองวัน
แปลงนู้นก็อีกต้องสองวันถึงจะเสร็จ
อ่าโดยโดยประมาณ
ก็เป็นมีดแรกเหมือนกัน
มีแหลกเหมือนกัน
อ๋อมีดปลายก็จะประมาณวันที่ห้าที่สิบเหมือนกัน
ก็ก็ต้องทิ้งทิ้งเลยทิ้งไปเก็บหมดต้นเลยทีเนี้ย
อ๋อ ก็คือเป็นรูดเลยทีเดียว
ไปหลุดเลยเพราะว่ามันขึ้นไม่ไหวแล้วขึ้นสองหนสามหนไม่ไหวไงเรา
ครับ แสดงว่าคอมมะลิสองวันก็สักยี่สิบกว่าตัน วันละสิบกว่าตัน
ก็ก็ก็โดยประมาณขนาดจะยี่สิบตัน
อืมเราไม่เพิ่มกำลังการเก็บแล้วเรือแค่นี้
แค่นี้แหละ มันก็เกินนี้ก็เหนื่อยนี่ก็ไม่ได้พักกันนะมันเออไม่ได้พัก
ไม่ได้พักสี่วันแล้วนะ
ไม่ได้พักกันเลย
แล้วแล้วดูสมาชิกในลูกหลานทั้งนั้นเลย
ลูกหลานทั้งนั้น
ไม่ไปไหนเลย แล้วเงื่อนไขยังไงพี่ล็อตนี้ราคงราคาหรืออะไรยังไง
ก็ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณร้อยสี่ห้าสิบประมาณนั้นวันเนี้ย
ร้อยห้าสิบก็ตามตามตารางที่เขาประกาศไว้
อ่ะอ่ะตามนั้น
ความหนาไป
ก็มี มีที่อาจจะมีตกไส้ปนบ้างเล็กน้อยแต่แต่ไม่มาก
ไม่มากเพราะว่าเราดูลูกเล็กอ่ะ
ไม่มากไม่มาก
ขนาดเมื่อกี้เราไปสุ่มชั่งอ่ะเราว่าประมาณโลครึ่ง โลแปดเฉยเลย
อ่ะพอโลแปดก็เอาตั้งแต่โลแปดขึ้นไปไง
เออ เออเห็นลูกเล็กแต่หนักนะ แหมต้องให้กินแคลแม็กเขาเครดิตเขาหน่อย น้ำหนักดี
ก็นี่ว่าจะใส่ใส่ไม่ทัน
ใส่ไม่ทัน
เอาลูกก่อน เดี๋ยวตัดเดี๋ยวมีเวลาปั๊บก็จะใส่อีกทันทีจะใส่จะใส่
จะใส่อีกแล้ว จะใส่อีกแล้ว กล้องมองเห็นว่ากองอยู่อะไรนะกองกองอยู่ตรงนั้นเต็มเลยนะ
อ่าจะจะจะใส่ แต่ขอตัดลูกก่อน
นะ หลังจากนี้เรา เราก็คือยังไงต่อพี่เราต้องรอให้รูดไม้สุดท้ายให้เรียบร้อย
อ่ะแต่ว่ากินแค่แม็กจะจะไม่ไม่รอมีเวลาก็จะใส่เลย
แล้วจะมีมั้งยังพี่
ก่อนเดียวก็เดียว <laughs> ประมาณนี้ประมาณสองหรือสามวันเนี่ยต้องมี
นัดถ่ายรายการแปลงนั้นแปลงนี้ยังไม่มีเวลา
ต้องต้องต้องใส่ใส่เลย
แล้วจะมีแปลงเล็กที่เราจะไปฉีดตัวโปรแคล
อ่ามีมีมีตัดให้
วันไหนอีก
ตัดหญ้าเสร็จละ
ตัดหญ้าเสร็จแล้ว
ก็เนี่ยให้ตัดลูกประมาณอีกสองสองวันเนี่ยก็จะเริ่มละ
กล้องนู่นถังตั้งรออยู่แล้วนะกล้อง
อ่า แต่ไม่มีเวลาได้ไปทำ
ไม่มีเวลาอีกแล้วเฮ้ยคิวนั่นนี่พระเอกเราเนี่ย
ก็ก็เนี่ยเสร็จจากนี้ประมาณสามวันก็ก็ต้องเอาแล้วอ่ะ
เอาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปชมแปลงเล็กของพี่วัชระสวยด้วยแปลงนั้นก็จะเตรียมเอาลูกปีหน้า
เต็มเอาลูกพีนา
อืม นะครับแค่นี้ก็ตัดกันสี่ห้าวันแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนี้แปลงใหม่เอามาโผล่ไปแล้ว
อ่าไม่
<laughs> นะครับ เดี๋ยวนะฮะให้รถซิ่งไปก่อนฮะ ก็วันนี้เรามาเยี่ยมพี่วัชระเนาะก็คือมาจริงๆมาเฝ้ากันหลายวันแล้วยังไม่จังหวะไม่จ๊ะเอ๋เลย
หลายวันหลายวันละ นัดหลายวันละ เพิ่งเจอสองวัน
เจอแล้วก็ไม่ได้ถ่าย
เออเออ
นะก็เดี๋ยวเราก็ส่วนหนึ่งที่มีคำถามจาก เอฟ ซี มาที่ว่าไม่ปัดดอกไม่แกะหมวกอันนี้ก็สภาพทุเรียนที่เห็น
อ่า อ่าเนี่ยสภาพที่เห็นเนี่ยที่ที่ตอนที่มาถ่ายตอนนั้นกำลังดอกกำลังบาน
ดอกเต็มต้น
อ่าดอกกำลังเริ่มเริ่มบาน
อ่า
แต่ว่าถามว่าแกะ
แล้ว
ไอ้ไอ้ปัดดอกไหมผมก็ไปกินเหล้าดีกว่านั่งกินเบียร์ดีกว่าเสียเวลา
ไปกินเบียร์ น้องพึ่งถามน้องพึ่งตก
คือเราต้องดูแต่ละช็อตไปมันจะมากำหนดไม่ได้
ฝาดฝาดฝาดดอกไหวเยอะแยะขนาดนี้
ไม่เคยไม่ไม่เคยปัดแม้แต่ปีเดียว
นี่ถูกใจผมเลยผมเองผมไม่ชอบนโยบายฝาดดอก
ผมบอกว่าปัดดอกไปเอาเวลาไปนั่งกินเบียร์ดีกว่าว่างั้น
ถูก
อ๋อ
ผมว่าผมนอนดีกว่า
ก็คือสวนพี่วัชระไม่ได้ทำปัดดอก
อ่าไม่เคยไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยทำ
คือคือใครก็อยากทำก็ไม่ได้คัดค้านนะเนาะแต่ผมเองผมว่า
อ่าก็ก็อันนั้นคือ
อันนี้คือวิธีของพี่วัชระ
เรื่องส่วนตัวส่วนอ่าอ่าอ่า
ใช่
อ่า
เราเรามันคนขี้เกียจ
ไม่ได้ปัดเลย
ไม่ว่ากันใครจะปัดหรือไม่เราไม่ว่ากัน
ว่ากัน
อ่าแต่ไม่ปัดก็ได้ผลผลิตดีหมาย
ใช่
ก็ได้ก็ได้ก็ไม่เคยก่อนนี่ปัดเราสังเกตว่าไอ้ที่เราปัดอ่ะไม่ติด
ถึงว่า ค่ะ
ไม่สวยไม่สวย
อ่าไม่แล้ว
อืม
ลุงตีก็เหมือนกัน
ไอ้ที่เราไม่ปัดอ่ะติดดี
สวยใช่
ก็เลยไปเทียบดูเราจะมาเสียเวลาปัดไปเพื่อ
อ๋อ
ถูก
ก็เลยเอาเวลาไปนั่งกินเบียร์
เอ๊ะเขาฟังเขาฟังแล้วนี่เขาเลิกปัด
นั่นกินเบียร์ดีกว่า อ่า
น้องพึ่งถามน้องพึ่งตกใจ ถามเอาพี่ชนะไม่ไม่ไม่ปลาดอกไม่อะเอาเวลาไปกินเบียร์ดีกว่า <laughs> แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยมาทุกปี
ทุกปีทุกปี
เหรอ
ก่อนนี่เคยปัดไอ้ที่ปัดอ่ะที่เราปัดถึงอารมณ์หมดไอ้ที่อยู่บนยอดติด
ที่ปัดไม่ถึงอะนะ
ที่ที่เราปัดไม่ถึงติด
เหรอ
ทีหลังก็ไปจะไปทำทำไมเสียเวลาเปล่า
เหรอ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันอยู่ที่อากาศ
นะ
แล้วก็อยู่ที่อาหารบางตัวที่เราช่วยมันเท่านั้นแหละ
ในการผสมเกสรอะไรติดสมบูรณ์ไหมฉีดยาดีไหม
อ่าเกสรน่ะ อ่า อ่า
บางทีเรื่องหัวจีบเราต้องเก่งเรื่องยานะ
ก็ก็มันก็ยามก็ทุกคนเขาก็รู้หมดอ่ะ
ไม่ ไม่ฉีดให้ตรงจังหวะไหมเนี่ยสำคัญตรงเนี้ย
ให้มันตรงจังหวะเท่านั้นเอง
อืม
คืออาการคือฉีด ก่อนบานแล้วก็เริ่มบานแล้วก็กำลังบานแล้วก็หลังจากบานประมาณสี่รอบที่มันห่างกันไม่ต้องไม่เกินอาทิตย์อ่ะ
เออเออ เออ เป็นเป็นช่วงสั้นๆที่เราต้องฉีดต่อเนื่อง
ตรงนั้นต้องรีบต้องรีบต้องรีบไง
อ๋อ
ไม่ใช่เราฉีดไปครึ่งเดือนแล้วค่อยมาฉีดใหม่
บาง มันเข้าไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ จริงๆมันไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องหมวกเรื่องอะไรที่ไปคาหัวมัน
ถามว่ามันเกี่ยวไหมมันอาจจะมีหนอน
อาจจะนิดหน่อย อาจจะมีหนอนอ่า
ตามหัวไอ้ตาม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 หัวมันจะต้องมีหนอนไปไข่ไอ้พวกนั้นอ่ะ
แต่เราก็แต่งไง
นะพอแต่งเราก็ขีบทิ้ง
เดี๋ยวถึงเวลาเราเจอเราก็ขีบทิ้ง
ขีบทิ้ง
เพราะว่าลูกมันติดมหาศาล
มันเยอะมันเยอะ
อืมฉะนั้นบางคนก็อาจจะหายสงสัยแล้ววันนี้ว่าการปัดดอกกับไม่ปัดดอกมันมันผลมันจะเป็นยังไงผลเป็นแบบนี้
ก็ก็ ก่อนนั้นคนอื่นไม่รู้นะคืออันนี้ความความคิดของของของเราเองว่ามันจะมันเป็นอย่างงี้มันคืออากาศหนึ่งอาหารหนึ่งสองพวกเนี้ยจะต้องช่วย
เออ เออ การดูแล
ช่วงนั้น
คนอื่นนะถ้าเอาไปลองไม่ปัดไม่แกะหมวกแล้วเละตุ้มเป๊ะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับพี่วัชระนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่แนะนำให้ไม่ต้องให้ให้ทำตามนะไม่ได้แนะนำ
เออ เออเออ
เอาที่ทุกคนถนัด
ถนัดมีเวลาก็ไปไปทำ
อ่าอ่าเอาไปทำ
นะแต่วันนี้เราเรามาให้ดูแล้วว่าเออเพราะเราไปถ่ายตอนดอกนี่โอ้โหดอกมหาศาล
อ่าอ่า
ดอกยากดอกมากแล้วพี่บอกไม่ได้ปัดไม่ได้แกะไม่อะไรสิ้นละมาดูลูกนะครับสภาพก็ไม่เจอ
แล้วก็ดูสภาพ หลังจากวันนั้นวันที่ดอกเริ่มบานก็วันนี้ก็สภาพก็เป็นอย่างนี้ที่
ครับ สภาพเป็นอย่างนี้นะ เอฟ ซี
เป็นที่เห็น
อ่ะหายสงสัยเอาไปลองทำกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งตามพี่วัชระหมดนะครับพี่วัชระบอกไม่
ไม่ต้องตามไม่ไม่ไม่ได้บอกให้ใครตามใครตาม
ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็อัปเดตให้ดูนะครับเพราะเดี๋ยวยังมีขนมาอีกเรื่อยๆ
อ่ะก็ตัดแค่แค่ไม่เห็นแหละ
นะครับ เออไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มมีสุดท้ายแล้วกันเนาะช่วง สิบประมาณวันที่สิบพฤษภา
วันที่ที่หาที่ซิปไปนู่นแหละ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวดูเวลาเราอาจจะไปแอบไปดู แปลงคลองมะลิเห็นว่าลูกสวยมาก
พอพอมาอ่าอ่าไป
สวยจริงครับพี่
ทางสวยกว่านี้อีก
อุ้ยสวยนี่เหรอต้องไปต้องไป
สวยกว่านี้อีก
สวยก็ไปฮะ
ลูกโตกว่านี้
เหรอ แหมมันต่างกันยังไงพี่แปลงนี้กับแปลงคลองมะลิ
คือตรงตรงนู้นน้ำน่าจะดีกว่าน้ำดีกว่า
น้ำดีกว่า มันติดน้ำเลย
ติดน้ำติดน้ำน้ำดีกว่า
แปลงนั้นติดน้ำเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตลูกสวยๆแปลงมะลิกันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่วัชพี่วัชระมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอฟ ซี เราคิวแน่นมากได้เจอได้คุยสักที
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ